การปลีกตัวนะการปลีกตัวออกจากหมู่คณะ อาจจะเป็นส่วน ที่ทำให้เกิดผลดีและมีประโยชน์ แก่จิตใจ ก็เรา สิ่งแรกคือสิ่งแวดล้อมรอบข้าง หรือปริโภทบางอย่าง ก็ถูกลดบรรเทาเบาลง ซึ่งปริโภทแปลว่าความ กังวล ความลังเล ทำให้เกิดความภาวะพะวง ทำให้เกิดความกังวล เป็นอารมณ์ที่ผูกมัดผูกรัดขวางกั้นจิตใจไว้ ไม่ให้ได้รับความแช่มชื่นทางจิตใจ เมื่อจิตใจไม่แช่มชื่นการปฏิบัติธรรมก็เหมือนไม่มีกำลัง คือกำลังจิตกำลังใจก็จะไม่เกิดเพราะมีปริโภทหนาแน่นมากมายรอบด้าน เพราะฉะนั้นการปลีกตัวออกอยู่เพียงผู้เดียวไปอยู่ไปดัง เสมือนหน่อแรดคือเขาแรด สักระยะหนึ่งก็จะทำให้ตัวนั้นได้คลี่คลายบรรเทา คลายออกซึ่งอารมณ์ต่างๆการปฏิบัติธรรมจิตก็จะเกิดความพร้อมและการเจริญภาวนา การเจริญความเพียรก็จะมีเกิดขึ้นแก่บุคคลนั้นอย่างแน่นอน ขึ้นอยู่กับบุญบารมีดั้งเดิมด้วยตั้งแต่อดีต และก็ร่วมกันเข้ากับปัจจุบัน